โรงเรียนบ้านหนองแว่น ตั้งอยู่ที่ หมู่ 7 ตำบลหนองหลวง อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งหมดรวม 73 คน มีบุคลากรทั้งสิ้น 9 คน
การจัดการเรียนการสอน Coding เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ทางโรงเรียนบ้านหนองแว่นของเราได้ให้ความสำคัญ ก็เอามาจัดการเรียนการสอนแบบเป็นรูปธรรมทำแบบจริงจัง เพื่อให้เด็กนักเรียนได้ฝึกกระบวนการคิด การแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเป็นระบบ และสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเขาได้
Coding เป็นหัวใจสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวัน รวมถึงการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองแว่น อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 1 Coding หรือการป้อนคำสั่งด้วยรหัสคอมพิวเตอร์ ฟังดูแล้วอาจจะดูซับซ้อน แต่เราสามารถปลูกฝังและเพิ่มพูนทักษะด้าน Coding ให้นักเรียนได้ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล หลักการสำคัญของ Coding คือการฝึกทักษะการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน การเรียงลำดับความสำคัญ การคิดอย่างเป็นระบบ การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล ซึ่งล้วนแต่นำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้ โรงเรียนบ้านหนองแว่น วางพื้นฐานด้าน Coding ให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล โดยใช้การเรียนรู้แบบ Unplugged Coding นักเรียนจะได้พัฒนาทักษะพื้นฐานในชีวิตประจำวันอย่างเป็นขั้นตอน ตั้งแต่ก้าวเข้าสู่รั้วโรงเรียน ฝึกทักษะการไหว้อย่างถูกวิธี การวางรองเท้า กระเป๋า อุปกรณ์การเรียน และของใช้ส่วนตัวอย่างเป็นระเบียบ ง่ายต่อการหยิบใช้งาน ในการจัดการเรียนการสอน นักเรียนจะได้ฝึกทักษะกระบวนการคิดจากการเล่น และกิจกรรมรูปแบบ Unplugged Coding เช่น กิจกรรมโปรเจกต์ไข่ ซึ่งเป็น Project Approach นักเรียนจะได้ฝึกทักษะการสังเกต คิดวิเคราะห์ การให้เหตุผล และเรียนรู้ขั้นตอนการนำไข่มาประกอบอาหารเป็นขนม ฝึกทักษะทางคณิตศาสตร์ ผ่านบทบาทสมมุติเปิดร้านขายไข่และพูดนำเสนอข้อมูล ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 นักเรียนจะได้เรียนรู้ทั้ง Unplug และ Plug Coding ในด้าน Unplug Coding นักเรียนเรียนรู้ผ่านบอร์ดเกม และกิจกรรมเชิงรุก หรือ Active Learning ได้พัฒนาทักษะการแก้ปัญหา ทักษะการวางแผน การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลและเป็นระบบ รวมถึงการประยุกต์ใช้ความรู้จากวิชาพื้นฐานอีกด้วย ในด้าน Plug Coding โรงเรียนบ้านหนองแว่นสร้างเสริมทักษะ Coding ผ่านหลักการเล่น เรียนรู้ สู่นวัตกรรม เล่น เล่นเพื่อสร้างประสบการณ์จากการลงมือทำ การทดลอง การสังเกต และการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ พร้อมสร้างเสริมจินตนาการ เช่น การเรียนรู้ระบบปิดเปิดไฟจากบอร์ดสมองกลฝังตัว KidBright เรียนรู้ เรียนรู้เพื่อสร้างความเข้าใจ Plug Coding และโปรแกรมต่างๆ เช่น KidBright KBIDE Sierra Core และ Autodesk 123D Design นักเรียนได้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน รวมถึงได้เข้าร่วมการอบรมการใช้โปรแกรมจากผู้เชี่ยวชาญ และสามารถประยุกต์ใช้ทักษะและองค์ความรู้เพื่อสร้างชิ้นงานได้ สู่นวัตกรรม ซึ่งเป็นผลผลิตจากการเล่นและการเรียนรู้ สามารถนำมาใช้แก้ปัญหา และต่อยอดพัฒนาต่อไปได้ โดยโรงเรียนบ้านหนองแว่น สร้างสรรค์และพัฒนานวัตกรรมถังขยะอัจฉริยะ น้องแยกแยะ เพื่อแก้ปัญหาการแยกขยะไม่ถูกประเภทของนักเรียนโดยใช้โปรแกรม KBIDE ร่วมกับ Sierra Core เพื่อสแกนและแยกขยะขวดและแก้วอัตโนมัติ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวีรณัฐาสุพรพิเชษฐ์อยู่ชั้นอนุบาล3หนูได้ทดลองเปิดร้านขายไข่แล้วพูดนำเสนอ เมนูไข่ต่างๆค่ะ หนูได้ทำงานร่วมกับเพื่อนๆแล้วช่วยกันเล่นเกมค่ะ หนูชอบทำกิจกรรมกับเพื่อนๆมากๆค่ะ แล้วหนูก็อยากมาโรงเรียนทุกวันเลย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพวัฒน์คำมูล อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ เรียนโปรแกรม KidBright 123D Sierra Core ครับ ได้ลองเล่นเกมเป่ายิงฉุบจากบอร์ด KidBright และได้ลองเปิดปิดไฟจากการวัดค่าแสง และได้ลองปิดเปิดพัดลมจากการวัดค่าอุณหภูมิครับ จากการเรียน coding ผมได้ทักษะการคิด วิเคราะห์ วางแผน และแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบครับ ซึ่งเป็นทักษะที่นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
จากการจัดการเรียนรู้ Unplug และ Plug Coding นักเรียนได้สร้างสรรค์ผลงาน และได้เผยแพร่ต่อสาธารณชน ได้เข้าร่วมการแข่งขันและพัฒนาทักษะอย่างสม่ำเสมอ ด้านครูผู้สอนได้รับโอกาสเผยแพร่ความรู้ การจัดการอบรมเพื่อแบ่งปันองค์ความรู้ ร่วมกับสถานศึกษา และหน่วยงานหลายแห่ง รวมถึงได้รับรางวัลด้านการจัดการเรียนการสอน Coding ซึ่งเป็นที่ยอมรับและเป็นที่ประจักษ์